เพราะถ้ารัฐบาลไม่ดูแลประชาชนก็อยู่ได้ไม่นานไร้ศรัทธา ทีมกีฬาก็เช่นเดียวกันฮะไม่กี่วันก่อนแชมป์จัดไปเพิ่งเล่าว่าแมนยูตอนนี้พังเพราะว่าเมสซี่ ในโชว์ที่มีชื่อว่าแมนยูดังเพราะดีหรือดีเพราะดังนะฮะเดี๋ยว ตอนจบขึ้นลิงก์ฮะ ซึ่งผู้บริหารที่เข้ามาใหม่ก็ยอมรับว่าทีมเรานี่สกปรกเหลือเกินหลังคารั่วเนี่ยที่เขาแชร์กันที่เขาขำกันเนี่ยเกิดขึ้นมาเกิน10 ปีแล้วก็ไม่เห็นมีใครจะเข้ามาซ่อม ขยะเหม็นๆก็วางไว้หน้าสนามแล้วก็ดูแลแฟนๆไม่ดีพอตอนนี้โรงละครแห่งความฝันโดนเปลี่ยนชื่อมาเป็นน้ำตกแมนยูเรียบร้อยฮะแล้วก็ไม่ใช่น้ำตกที่สวยงามครับเป็นน้ำตกจากหลังคาที่รั่วจนตอนนี้น้ำนี่ท่วมที่นั่งไปแล้วภาพนี่ไม่ได้ดีกว่าราชมังตอนที่นัดระหว่างเลสเตอร์ซิตี้บวกกับสเปอร์ต้องถูกยกเลิกเลย โอ้โห อ่ะแฟนแมนยูฮะถ้าคุณยังเข้าไปแล้วก็ไปด่าไปร้องเพลงด่าก็คงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะว่าผู้บริหารก็อาจจะมองว่าเอ้า ก็ยอมเข้ามานี่สนามยังเต็มนี่แล้วเราต้องเปลี่ยนอะไร แต่วันใดก็ตามเนี่ย